อันน่าดู สุดยอด ดู
ตอนนี้มาถึงสวนมะพร้าวแล้วนะคะ ขับรถมอเตอร์ไซค์กันมาวันนี้ มาชมสวนมะพร้าวน้ำหอมสุพรรณบุรี
ไม่ก็รักจริงไปหาคนอื่นดีกว่า ล็อกไงวะเนี่ยเปิดดูไม่ได้นะทำไงวะ เฮ้ย Messenger เปิดดูไม่ได้ช่วยด้วย มันล็อกไงวะ อะไรล็อกไว้วะเนี่ย เออ
อันนี้ ต้นขนุนนะคะ ต้นขนุนปลูกแซมๆเอาไว้ อันนี้ก็ต้นยอ รอบๆภายในรอบสวนก็เป็นต้นอดอกแคนะคะ ต้นแครอบๆ ต้นกล้วยอยู่ฝั่งนู้น
ไปอัปเดตไอ้นั่นไวไฟ บ้านไอ้นั่นเขาต้องใส่ใช้ บ้าน ไม่ง่ายนะจ๊ะ ชาวสวนนะ เขาบอกว่า จะว่าจะทำสุดยอด พูดภาษาไทย ใครก็ได้ไป เห็น
เดี๋ยวนกมันก็จะมาทำรังนะคะเนี่ย ด้านหลังสวนก็ปลูกขนุนแซมๆไว้ วิถีชีวิตครับ ชาวสวนมะพร้าว วิถีชีวิตชาวสวน
ไม่มีอะไรได้มาด้วยความง่ายนะคะ ไม่มีค่ะ ชีวิตจริงนะคะ ทำงานชีวิตที่เราต้องทำงานต้องทำมาตากินเหล้า ปลูกผ้าอย่างนี้ แล้วผ้าก็อ่อนอ่อน
โดย
ไหนดูคุณเลย
โดยรอบสวนมะพร้าวก็จะปลูกต้นกล้วยนะคะ สวนกล้วยรอบข้างค่ะ
ผม
เนี่ยค่ะ สวนกล้วย อยู่บ้านนอกในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ในน้ำมีปลาในนา
ตรงนู้นก็จะเป็นพวกโซนต้นแค ต้นดอกแค เนี่ยค่ะ ดอกแค ต้นแคเนี่ย รอบฝั่งนู้น นะคะ ทุกคน นี่ก็ตำลึงค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยไป เราก็จะกินยอดมันได้ อันนี้ก็บวบขม ปลูกแซมๆไว้ในสวนนี่แหละค่ะ กินได้ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะ ไปโซนฝั่งนู้นของสวน สวนกว้างค่ะ มีหลายโซน ที่ถ่ายนี่ไม่ได้โซนซ้ำกันเลยนะคะ เปลี่ยนโซนตลอดค่ะ แต่มันกว้างค่ะ นี่มาโซนฝั่งนี้นะคะ ทุกคน เปลี่ยนโซนแล้วค่ะ มาโซนฝั่งนี้แล้วค่ะ ยังมีฝั่งนู้นนี่นะคะ ข้ามต่อไปโซนฝั่งนู้นอีกนะคะ นู่น โซนฝั่งนู้นอีกค่ะ เดี๋ยวถ่ายโซนฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้เออเจ้าของสวนก็กำลังจะรดน้ำอยู่ค่ะ มาดึงใบดึงเบย ค่ะ อันนี้โซนนี้นะคะ มันมีหลายโซนค่ะ นี่ถ่ายแค่บางโซนเท่านั้นนะคะ ถ่ายไม่ไหวร่มรื่นนะคะสวนมะพร้าว สวนมะพร้าวดีอย่างนะคะทุกคน มันจะไม่ค่อยสกปรกตามพื้นนะคะ ถ้าต้นสวนมะม่วงอะไรนี่มันก็จะมียังมียางมีอะไรใบมะม่วงเยอะแยะ มันจะเลอะหน่อยค่ะ สวนมะพร้าวค่อนข้างจะสะอาด แล้วก็จะมี คูน้ำให้เราดูสดชื่นค่ะ มีปลาเลี้ยงเปิงเลี้ยงปลาได้ด้วยค่ะ ทุกคน ร่มรื่นไหมคะ อันนี้ก็อยู่โซนหลังๆสวนเหมือนเดิมค่ะ โซนหลังๆสวนนี่เขาก็จะเอาต้นไม้มาแซมนะคะ ต้นมะนงมะนาวอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นมะนาว มีทุกอย่างค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ โซนด้านหลัง รอบสวนนี่ มีต้นกล้วยค่ะ ทุ่งนา ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาค่ะ สดชื่นธรรมชาติค่ะ ทุกคน น่ามานอนเล่นนะคะ สูด ออกซิเจนจากต้นไม้สดชื่นค่ะ พักผ่อน นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตชาวสวนค่ะทุกคน ค่ะฟางเดี๋ยวเราจะเดินไปโซนนู้นกันนะคะข้ามสะพานไปฝั่งนู้นค่ะอันนี้โซนนี้เราหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ โซนฝั่งนู้นนะคะเห็นที่มีต้นหญ้าขึ้นสูงๆนั่นนะคะ คือเราจะเอาไว้ปลูกเอ่อ เฉียงนาหรือกระต๊อบเล็กๆอะค่ะ เอ่อเป็นมุมจากนี่ค่ะเอาไว้มาเฝ้าสวนนะคะด้านนู้นนะคะมุมนู้นนะคะเห็นไหมคะทุกคน อะไรค่ะอ่ะ บริเวณนี้ค่ะแต่ยังไม่ได้สร้างค่ะเราเว้นเอาไว้ค่ะเว้นช่วงเอาไว้ หนูจะมีบ้านขึ้นมาค่ะ บ้านกระต๊อบเล็กๆถ้ามีกระต๊อบเมื่อไหร่ ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะทุกคน อันนี้ก็ หมุนมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวจะข้ามไปอีกโซนหนึ่งนะคะ อีกโซนหนึ่งข้ามสะพานไปเหมือนกัน ข้ามสะพานไปค่ะทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็นสวนกล้วยนะคะเขากำลังฉีด น้ำรดต้นกล้วยอยู่ค่ะ สวนกล้วยรอบสวนมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวต้นกล้วยก็จะขึ้นเต็มพืชเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ พอต้นกล้วยโตแล้ว อันนี้เราดูสวนมะพร้าวไปก่อนนะคะทุกคน อ่าอันนี้เราข้ามแล้วนะคะนี่นะคะสะพาน เราจะข้ามกันแล้วนะคะ นี่ร่องน้ำค่ะ ข้ามแล้ว นี่นะคะขึ้นตัวนี้แล้วนะคะ ตัวนี้จะติดคะนาเลยค่ะ อันนี้คือเราปลูกแซมไว้เหมือนเดิมค่ะอันนี้ต้นเอ่อ หม่อนค่ะต้นหม่อนครั้งที่แล้วมีลูกอันนี้ลูกหมดแล้วผลหมดแล้วหมดฤดูของมันละ นี่ต้นหม่อนค่ะทุกคน โดยรอบสวนมะพร้าวนะคะจะเป็นสวนกล้วย เริ่มแซมไว้ต้นเล็กๆแต่มันก็จะใหญ่เต็ม อันนี้อยู่ในก้าช่วงก้า เขาเรียกว่าก้ากล้วยอ่ะ รอบสวนมะพร้าวนะคะทุกคน อันนี้เขตสวนมะพร้าวอันนั้นฝั่งนู้นเป็นสวนกล้วย ค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้อีกทีตอนต้นกล้วยโต ค่ะอันนี้ต้นมะนาวค่ะ ใบหม่อน นี่ก็อีกโซนหนึ่งนะคะ โซนนี้หญ้าจะเยอะหน่อย ต้นจะเล็ก ฝั่งนี้ต้นจะเล็ก อันนี้จะปลูกก้าหลัง อันนี้ช่วงหลังๆก็จะต้นเล็กหน่อยแต่เราจะลงกันฝั่งนู้นก่อนตอนลงต้นมะพร้าวนะคะ ฝั่งนู้นก็จะโตกว่า อันนี้ก็เริ่มผลิตออกมาอีกแล้วค่ะ รอบ รอบนู้นก็เริ่มหมดแต่รอบนี้ก็มีใหม่ อันนี้ต้นมะกอกนะคะ ปลูกแซมไว้ค่ะ มีลูกด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะลูกมันค่ะทุกคน ต้นมะกอกนะคะทุกคน ลูกมัน แดดแรงมากค่ะ ถ่ายสวน ถ่ายสวน เอ่อ แดด อาจจะ ถ่ายสวนแดดไม่ค่อยชัด เนี่ยค่ะ ลูกมัน โอ้ย ใบเยอะมากเลยค่ะ ใบมันบัง มันบัง เอ่อ กล้องค่ะ ทุกคน ดูนะคะ ด้านนู้นริมนู้นก็เป็นน่าจะเป็นสวนมะกอค่ะ ปลูกมะละกอไว้ ลงก้ามะละกอไว้ แต่ซูมดูไม่ค่อยเห็นค่ะ แสงมัน ไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ เพราะแสงสว่างจากแสงแดด อันนี้เรามาถ่ายท้ายสวนแล้วนะคะเนี่ย ท้ายท้ายสวนแล้ว ตัวนู้นแสงมันเยอะ มองไม่ค่อยชัดค่ะทุกคน หืม
เต็มมือเลยโอ้ยหน้าไม่นั้นนี่เต็มมือเลย
ไปกินนะคะ มันแก่มากแล้วค่ะ
แก่หมด แก่แล้วนี่
นี่เราเก็บ
เอาให้หมดเลย เดี๋ยวไปบ้านกันนะอยู่ใกล้เต็ม ติดที่มือ กำลังจะออกโชว์ ออกเลยนะ เดี๋ยวต้องเอาอันนั้นมาใส่ ปุ๋ย โหนี่ตอนนี้ไม่เครียดเหรอ ลีลาสปาเท
ร่วงค่ะทุกคน แล้วก่อนนะคะทุกคน ขอ เดี๋ยวเราจะไปกินนะคะ ทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ทุกคน ที่ที่เราจะปลูกกระต๊อบนะคะ เออหรือเถียงนาก็ได้ค่ะ ตามภาษาเราอยากจะเรียกนะคะ พื้นที่ที่เราว่างเอาไว้นะคะ เว้นว่างเอาไว้ เดี๋ยวเราจะปลูกเป็นกระต๊อบนะคะ เล็กๆ เป็นมุมจากให้มันจะได้ไม่ร้อน แล้วก็พักตอนที่เราทำสวนแล้วเหนื่อยนะคะ พัก นะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณที่เราทิ้งเอาไว้ เนี่ยค่ะ บริเวณโดยรอบ เราจะเอาไว้ปลูก กระต๊อบนะคะ ช่วงนี้ โดยรอบฝั่งนู้นก็ดังที่บอกครับ จะเป็นสวนเอ่อ มะละกอด้วย แล้วก็กล้วยด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็นสวนพึบเลยค่ะ มืดเป็นเขียวขจีเลยค่ะ ทุกคน จะไม่โล่งอย่างนี้แล้วค่ะ ค่ะ ทุกคน เป็นไงคะ น่าอยู่ร่มรื่นนี่ต้นมะยมค่ะ นิยมชมชอบ นี่เราก็เริ่มถางหญ้านะคะรก เราก็จะมาปลูกกระต๊อบตรงนี้เลยนะคะ มาเข้ามาเฝ้าสวนมะพร้าวนะคะ อาจจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ด้วยนะคะ ในคลองนี่มันก็มีน้ำในคูมันมีน้ำ อาจจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ วิถีชีวิต บ้านนอกค่ะ ทุกคน นี่เราเดินกลับแล้วนะคะ นี่ก็ทางออกเลยค่ะ อยู่ตรงทางออกนี่ก็ทางออกสวนนี่ก็ใกล้ที่สุดคือโซนนี้นะคะ โซนที่เราจะปลูกกระต๊อบนะคะ มันก็จะอยู่โซนถนนใกล้ถนนเลย นี่เราเดินออกไปมันก็จะถึงถนนใหญ่เลยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราเดินเข้ามาเมื่อกี้แล้วออกทางเมื่อกี้อะค่ะ อันนี้มันอยู่โซนถนน เนี่ยค่ะ ถนนใหญ่ติดใกล้ถนนใหญ่เลยสวนเรา ฝั่งข้างหลังมันก็จะเป็นทุ่งนาเลยค่ะ ทุ่งนาหมดเลย ข้างหน้านี่ก็เป็นถนนใหญ่ แต่ก็ไม่ใหญ่มากค่ะ เป็นถนนแบบ ถนนหมู่บ้านนะคะคน เป็นถนนหมู่บ้าน ลาดยาง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ โซนหน้าสวนมะพร้าวเรา เนี่ยค่ะ ทุกคน ฝั่งนู้นก็ทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาโดยรอบเลยค่ะ บ้านบ้านน้อยค่ะ โซนนี้จะบ้านน้อย จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปลูกสวนนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนก็ขับรถมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะสวนของเรา ก็แพนกล้องมาทางสวนของเรานะคะ นี่เราถ่ายในมุมฟ้างนะของกล้อง มันจะเห็นได้ฟ้างทั่วไปเลย เนี่ยค่ะ เราก็เดินเข้ามาเนี่ยค่ะสวนเราก็เดินเข้ามาจากข้างถนนเลยค่ะ ทุกคน ค่ะ นี่เข้าไปสวนสวนมันก็มีหลายโซนหลายร่องนะคะ ไอ้ร่องเมื่อกี้นี้ทางนี้นะคะ เนี่ยคือทางออกที่เราจะปลูกกระต๊อบนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นภายในสวนเลยที่เราปลูกเพิกมะพร้าวปลูก ผลไม้อื่นแซมกันไปหนึ่งขนุนอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคน ปลูกแซมๆกันไป ผักเผือกก็ปลูกได้ค่ะ เดี๋ยวว่าว่างๆก็จะมาปลูกผักที่มันเอ่อสามารถ ปลูกได้ในสวนแล้วก็ตัดไปขายได้เลยค่ะพวกผักคะน้าคะน้าผักกาดอะไรพวกนี้ประมาณนี้ค่ะ ปลูกได้ขอให้เรามีที่ค่ะมีที่มีทางเราก็สามารถปลูกทำมาหากินได้ค่ะตามภาษา ไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรมากกินผักในสวนเรา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ วิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่เราเราถ่ายมุมฟ้างนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ถ่ายมุมฟ้างมันก็จะเห็นได้เยอะ ย้อนกลับนะคะเดินย้อนกลับนิดนึง มันมีหลายเนี่ยค่ะมันมีหลายโซน สวนขึ้นชื่อสวนมะพร้าวมันก็ปลูกเป็นโซนอยู่แล้วค่ะเนี่ยอ่าโซนหนึ่งอีกโซนหนึ่ง รู้สึกว่าจะมีกี่โซนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าโซนนะคะ ห้าร่อง แต่ร่องมันจะฟ้าง เราเอาพื้นดินเอาไว้เพื่อปลูกผัก ปลูกต้นไม้อื่นเสริมค่ะ แล้วก็เอาไว้รถวิ่งด้วย เอารถวิ่งใส่ รถยังไงค่ะอย่างฝั่งนู้นนะคะ นะรถที่จอดฝั่งนู้นนะคะ เราเอาไว้วิ่งใส่มะพร้าวเข็นเราจะหนักน้อยแต่ถ้าเอามะพร้าวลงร่องก็ได้ค่ะร่องน้ำนี่ก็ได้ค่ะเอาลากมาค่ะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยลากนะคะเราก็เลยเอาพื้นดินไว้ก่อนเพื่อไว้ปลูกผักผลไม้ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นน้ำเยอะมันก็จะ ไม่มีพื้นดินปลูกพืชผักผลไม้ค่ะ เอาพื้นดินไว้ก่อนไว้ปลูกต้นไม้อื่นไว้กิน แซมๆไป ได้เงินทุกอย่างค่ะเราต้องคิดให้เป็นเงินค่ะ อย่างในน้ำนี่ก็น่าจะเลี้ยงปลาค่ะเลี้ยงปลาไว้ แต่หอยคิดว่าจะไม่เลี้ยงนะคะเพราะมัน อย่างว่านะคะทุกคน มันหลายชีวิตหอยไม่อยากเลี้ยงค่ะ รู้มันรายได้ดี เลี้ยงปลาดีกว่า ปลูกกระเจิงกระจับ คนฟางไหมคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทานตอนขากลับออกจากสวนเราจะเอ่อไปถ่ายกันทีนะคะ
ตัวใหญ่ไหมล่ะ
ผมพยายามไม่ค่อยมีรถน่าจะ รอบนี้น่าจะ
ทับตรงวัดนะ
เออ
โอ้ยโหไม่ดี
ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ มาดูแลสวนเรียบร้อยแล้ว
ฉันเอาได้หมดนะ
ดึง ใบไม้มันค่ะ เออใบมันค่ะแห้งๆออก
ไม่เหรอเนี่ยที่ฉันบอกว่า ฉันไม่เคยปิดจะบอกว่าแกปิดเน็ตหรือเปล่าบอกนี้นะ
กลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้เรากลับบ้านแล้วนะคะ มาดูแลมาดูแลสวนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เรากลับบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะออกนั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ กลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเดินตามขึ้นถนนไป ขึ้นรถ กลับบ้าน วันนี้เราก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ที่เพจแม่น้ำท่าจีนนะคะทุกคน มาติดตามกันด้วยนะคะ นี่เรากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ค่ะ ออกแล้ว ออกสวนแล้วนะคะทุกคน ค่ะ ไป แพนมาทางสวนหน่อย นี่สวนเราค่ะ กลับแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะทุกคน